คุณป้าคะเข้าไปนั่งอะไรรถหนูคะอ่าหนูไม่ได้เป็นรถโดยสารนะคะหนูลงแล้วอยู่ๆคุณป้าแบบเปิดประตูขึ้นมาเลยมันไม่ถูกนะคะ คุณป้าคะลงจากรถให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมถึงไม่ได้อะคะ เอาแล้วทำไมเขาล็อกรถอ่ะเธอลองเปิดกุญแจดิโทรหาตำโทรหาตำรวจเลย คุณป้าคะเข้าไปนั่งอะไรในรถหนูคะ อ่าหนูไม่ได้เป็นรถโดยสารนะคะหนูลงลงรถแล้วคุณป้าก็เดินขึ้นรถมาเลยคือ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคุณป้าจะไปไหนเดี๋ยวหนูเรียกรถโดยสารให้เดี๋ยวรบกวนคุณป้าลงจากรถหนูก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวรบกวนคุณป้าลงก่อนได้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวหนูเรียกรถให้คุณป้าจะไปไหนคะ
ทางบนนู่นค่ะแต่
ไปไหนคะ
ไปทางนู้นค่ะ
ไปตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวหนูเรียกรถให้แต่รถอันเนี้ยมันเป็นรถส่วนตัวเนาะหนูไม่ได้ไม่ได้ขับขับเป็นรถโดยสารค่ะคุณป้าต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วอยู่ๆคุณป้าแบบเปิดประตูขึ้นมาเลยมันไม่ถูกนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวคุณป้ารบกวนลงจากรถให้หนูหน่อยนะคุณป้าจะไปไหน
ไปนู้นค่ะ
โอเคค่ะคุณป้าลงจากรถก่อน
โอ้ไม่ต้องค่ะคุณขาขึ้นรถสบาย
คุณป้าค่ะรบกวนลงจากรถให้หนูหน่อย
จะขึ้นคันนู้นเปิดไม่ได้เลยเปิดประตูไม่ได้
คุณป้าค่ะคุณป้ามาจากไหน
แต่มาแต่ทางนู้นค่ะไปด้วย
ไม่คุณป้าจะไปไหนคุณป้าบอกหนูเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเรียกรถให้ตอนนี้แดดมันร้อนมากแล้วหนูก็ร้อนด้วย
สบายค่ะพอว่าเปิดมาโอ้สบายเลย
คุณป้าขาลงจากรถให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมถึงไม่ได้อะคะ
อย่าไปค่ะอย่า
เดี๋ยวหนูเรียกรถให้คุณป้าจะไปไหนแต่รถหนูไม่ใช่รถโดยสารนะคะคุณป้าขา
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณป้าต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมคุณป้าบอกหนูสิ
ไม่ต้องช่วยเหลืออะไรค่ะไป
ไม่คุณป้ามาจากไหนคะ
เดี๋ยวยายจะไป
ลงจากรถหนูหน่อยเถอะเดี๋ยวหนูเรียกรถให้ ระหว่างที่คุณป้าอยู่ในรถเราก็เอาน้ำให้คุณป้าดื่มด้วยนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็กลัวคุณป้า เป็นลม แล้วคุณป้าไม่ยอมลงจากรถแล้วก็ในรถมันร้อนมาก แล้วก็ตอนแรก เปิดประตูไว้แล้วคุณป้าก็ปิดอีกแล้วรถมันไม่ได้สตาร์ทเครื่องไว้กลัวแบบว่าคุณป้าเขาหายใจไม่ออกคุณป้าทานข้าวไหมหนูสั่งข้าวให้เอาไหมคะ ทานคุณป้าทานข้าวมาหรือยังคะ ทานแล้วใช่ไหม เป็นห่วงแก ลูกหลานแก
ป้ามารอข้างนอกไหมหนูจะได้เข้าไปทำงาน
ใช่หนูต้องทำงานนะคะคุณป้าออกมารอข้างนอกไหม หนูต้องหนูเพราะหนูต้องไปทำงานอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวหนูหาคนมารับให้ค่ะหนูหนูหาคนมารับให้แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่เราคุณป้าก็ปิดประตูเองค่ะ แล้วมันหายใจไม่ออกนะคะคุณป้า นี่เห็นไหมแบบต้องให้แม่คุย ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาคุยกัน
แล้วตำรวจบอกแล้วคุณมา
ไม่ใช่ตำรวจอะต้องต้องมาคุยกับป้าไงจะให้ป้าเขานั่งอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ คุณตำรวจก็พาคุณป้าไปส่งนะคะแต่ว่ายังไม่รู้ไปส่งที่ไหนแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะไปพักที่โรงพักก่อน คลิปนี้ขอสรุปเหตุการณ์ที่คุณป้าขึ้นรถมาแล้วไม่ยอมลงรถนะคะคือเหตุการณ์เมื่อเช้าอะค่ะเกิดเมื่อประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะต้องบอกก่อนว่าแพลวเนี่ยเห็นคุณป้าเขานั่งอยู่ตรงริมฟุตบาทก่อนก่อนที่รถของน้องอะค่ะจะมาจอด แล้วคุณป้าถึงขึ้นไปเป็นน้องที่ทำงานเนาะเขาขับรถมาจอดด้านหน้าที่ทำงานแล้วจังหวะที่น้องสาวเนี่ยเปิดประตูลงจากรถจากฝั่งคนขับนะคะคุณป้าก็วิ่งเข้ามาขึ้นตรงประตูคนนั่งด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งคือขึ้นไปเลยจังหวะที่น้องเนี่ยเดินลงจากรถแล้วก็ปิดประตูน้องก็ตกใจน้องก็ทำอะไรไม่ถูกเขาก็เลยเดินมาบอกแพลวอะค่ะพี่แพลวเนี่ยมีป้าที่ไหนไม่รู้เดินขึ้นมาบนรถหนูพี่แพลวมาคุยให้หนูหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะแพลวก็เดินออกไปแพลวก็เลยบอกน้องว่าโทรแจ้งตำรวจเลยแล้วก็ให้น้องอะปลดล็อกเอากุญแจมาปลดล็อกแพลวก็เปิดตามในคลิปเลยค่ะไปเปิดประตูด้านหน้านะคะแล้วก็ชะโงกไปถามป้าคุณป้าค่ะว่าแบบคุณป้าขึ้นมานั่งบนรถได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นไปตามคลิปเลยค่ะคุณป้าก็ก็บอกแค่ว่าแบบนั่งบนรถแล้วมันสบายมันเย็นอะไรอย่างเงี้ยคือก็เข้าใจได้นะเพราะว่าตอนนั้นมันประมาณ สิบเอ็ดโมงคือแดดมันร้อนมากโอเคก็เข้าใจได้คือแพลวก็ใจเย็นนะก็คุยกับป้าเขาดีๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปลี่ยนมาเปิดประตูหลังรถเพื่อที่จะให้คุณป้าค่ะเขาลงลงจากรถคุณป้าก็ไม่ยอมลงก็คือตามคลิปรอเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้คือรอเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วประจวบเหมาะตอนนั้นพอดีแม่เขามาส่งภาพเป็นแม่ที่นับถือทีนี้เราก็เลยแบบอ่าลองให้แม่แบบไปคุยคือเล่าสถานการณ์ตั้งแต่แรกให้แม่ฟังใช่ไหมบางทีผู้ใหญ่ไปคุยเขาอาจจะฟังก็ได้อะไรเงี้ยอ่ะแม่ก็ไปคุยให้เลยแป๊บเดียวคุยไม่นานไม่ถึงสองนาทีเอาคุณป้าลงมาจากรถได้อ่ะคุณป้าก็โอเคลงจากรถเอาเก้าอี้มาวางให้คุณป้านั่งรอด้านหน้านะคะตามคลิปน่าจะสิบห้านาทีตำรวจก็มานะคะขับรถมาเร็วมากเลยค่ะคุณตำรวจเขาก็ถามว่าคุณป้ามาจากไหนจะไปที่ไหนป้ามีบัตรประชาชนไหม สุดท้ายก็จบด้วยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวถ้าคุณป้าจะไปไหนเดี๋ยวเขาจะไปส่งอะไรเงี้ยค่ะ คุณป้าก็เลยแบบยอมไปด้วยกับคุณตำรวจ ป้าไม่ได้ขัดขืนอะไรเลยนะคะ ก็คือแบบยอมไปแต่โดยดีเลย ก็หลังจากที่คุณตำรวจพาคุณป้าไปเนาะเราก็ยังไม่ได้แบบอัปเดตอะไร ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความสนใจเรื่องนี้
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ผู้เสียหายยังรอเยียวยาผู้เสียหายโผล่แฉ